บนสวรรค์อันกว้างใหญ่และสวยงามซึ่งเป็นที่อยู่ของพระมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นั้น พระมหาเทพได้นั่งเพ่งมองมายังโลกมนุษย์ และพระองค์ก็รู้สึกไม่สบายใจนัก เพราะบัดนี้ เหล่าดาบสกำลังประพฤติปฏิบัติตนออกนอกลู่นอกทาง ทั้งดาบสหน้าใหม่และคนเก่า ต่างก็ประพฤติผิดศีลธรรม อีกทั้งไม่ยึดมั่นอยู่ในเส้นทางของนักบวช ที่พระมหาเทพเองก็ให้ความยืดหยุ่นในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องของการมีคู่ครองที่พระองค์นั้นไม่เห็นด้วยในครั้งแรก แต่เมื่อเหล่าดาบสขอร้องให้พวกตนมีภรรยาได้ พระองค์ก็อนุญาตให้ตามที่ต้องการ และคาดหวังว่าดาบสทั้งหลาย คงจะปฏิบัติตนตามที่พระองค์กำชับ แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น เหล่าดาบสกลับหลงระเริงในชีวิต ไม่กระทำตัวเองให้เป็นที่น่าเคารพและไม่ใส่ใจคนทั่วไปอีกด้วย ดาบสแต่ละคนได้ใช้ชีวิตตามกิเลสที่ครอบงำในจิตใจ พระมหาเทพอยากจะเห็นกับตาว่ายังมีดาบสคนไหนที่เป็นคนดีหลงเหลืออยู่บ้าง จึงได้ลงมายังโลกมนุษย์ โดยได้ปลอมแปลงร่างเป็นดาบสหนุ่มคนหนึ่ง และให้ผู้ที่ติดตามมาด้วยนั้น แปลงโฉมเป็นภรรยาของตน เมื่อไปถึงป่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่อยู่ของเหล่าดาบสที่ไม่ตั้งตนอยู่ในศีลธรรม ไม่บำเพ็ญตบะและไม่บูชาเทพบนสวงสวรรค์ พระองค์ก็ขออาศัยอยู่ที่นั่นด้วย ซึ่งดาบสแต่ละคนก็ให้อยู่อาศัยด้วยความยินดี แถมยังคอยดูแลห่วงใย จนพระมหาเทพในร่างดาบสหนุ่ม คิดว่าตนเองได้คิดผิดไป ที่หาว่าเหล่าดาบสไม่มีความดีอยู่ในตัวตนแล้ว เพราะพวกเขาคอยดูแลพระองค์กับภรรยาปลอมๆเป็นอย่างดี พระมหาเทพคิดว่าเมื่อลงมายังเมืองมนุษย์แล้ว ก็ขออยู่ในร่างของดาบสหนุ่มต่อ และกระทำให้ดาบสทั่วไปเห็น ว่าการเป็นดาบสที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร พระองค์ก็เริ่มแผนการโดยการแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆและไม่สวมเครื่องประดับใดๆรวมทั้งไม่อวดตัวเองและไม่เย่อหยิ่ง แสดงให้เห็นถึงการเป็นดาบสที่มีความสมถะและมีจิตใจที่นิ่งสงบ เหล่าดาบสพากันเลื่อมใสในตัวดาบสแปลงกาย แต่พวกเขาก็ยังคงประพฤติตัวเหลวไหล ฝักใฝ่ในทางชั่ว มากกว่าที่จะอยู่ในศีลในธรรม พวกเขาก็แค่ชื่นชมในการประพฤติปฏิบัติตัวของดาบสคนใหม่ ที่เพิ่งจะเข้ามาอยู่ร่วมด้วย แต่พวกเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเอง และที่หนักหนากว่านั้น ก็คือดาบสผู้ชายนั้น ต่างก็พากันมาแวะเวียนเกี้ยวพารสีภรรยาของดาบสหนุ่ม โดยที่พวกเขาไม่ได้สนใจเลย ว่านางนั้นมีสามีแล้ว และไม่ให้ความเกรงใจดาบสหนุ่มแม้แต่น้อย ที่หนักกว่านั้น คือบรรดาเมียของดาบส ต่างก็ไม่วางตนให้สมกับที่ตัวเองมีคู่ครองแล้ว พวกเธอต่างพากันทำตัวประหนึ่งว่าโสดตัวคนเดียว และคอยท่าทอดสะพานให้ดาบสหนุ่มอยู่ตลอด แต่พระมหาเทพในร่างของดาบสหนุ่ม ก็ไม่เคยสนใจใยดีพวกเธอเลย พระองค์ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้เหล่าดาบสเห็น ว่าการเป็นดาบสที่ดีนั้นเป็นอย่างไร ในแต่ละวัน พระองค์จะนุ่งห่มเสื้อผ้าจากหนังสัตว์และนั่งบำเพ็ญเพียรตบะอย่างสงบนิ่ง แต่ก็มักจะถูกรบกวนโดยเหล่าภรรยาของพวกดาบสที่ไม่เอาไหน พวกเธอมักจะมาหาเพื่อพูดคุยกับดาบสแปลงกาย ในครั้งแรกๆนั้น พระมหาเทพในร่างดาบสก็พูดคุยด้วยดี แต่เมื่อเห็นแล้วว่าหญิงสาวเหล่านั้น ไม่ได้มีเจตนามาสนทนาธรรมด้วย แต่กลับมาเสนอตัวและยั่วยวน พระองค์ก็ทรงเฉยเมย และให้ภรรยาปลอมๆของตนนั้นคอยขัดขวาง ไม่ให้ภรรยาของดาบสเข้าถึงตัวพระองค์ แต่พวกเธอเหล่านั้นก็ยังพยายามที่จะไปหาพระองค์ให้ได้ เมื่อพวกเธอกลับไป ไม่นานพวกดาบสชั่ว ก็คอยเข้ามาตอแยกับภรรยาปลอมๆของดาบสหนุ่มอีก จนทั้งสองต่างเอือมระอา แต่ก็พยายามรักษาท่าที เพราะมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะสั่งสอนเหล่าดาบสทั้งหลายให้กลับใจ กลับมาเป็นดาบสที่น่านับถือเหมือนเดิม เหล่าดาบสนิสัยไม่ดี แม้จะประพฤติตนมากๆในกามคุณ ไม่ได้รักเดียวใจเดียว ไม่ได้ใส่ใจภรรยาของตนเอง แต่พอรู้ว่าภรรยาของพวกตนให้ความสนใจดาบสที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ พวกเขาก็ไม่ชอบใจ แต่แทนที่จะไม่พอใจภรรยาของตนเอง กลับโกรธเคืองดาบสหนุ่ม พวกเขารู้สึกหมั่นไส้ที่ดาบสหนุ่มนั้นหน้าตาดี จนทำให้ภรรยาของพวกเขาหลงไหล ดาบสหลายคนจึงพยายามที่จะหาทางทำร้ายดาบสหนุ่ม พวกเขาต้องการทำร้ายให้ถึงตาย เพื่อที่ภรรยาของพวกเขาจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าดาบสหนุ่มอีก และเมื่อดาบสหนุ่มตายไป พวกเขาก็จะได้ไปวอแวยุ่งเกี่ยวกับภรรยาของดาบสหนุ่มได้ด้วย โดยไม่มีดาบสหนุ่มคอยขัดขวางว่ากล่าว พระมหาเทพที่แปลงกายเป็นดาบสหนุ่มนั้น จะบำเพ็ญเพียรภาวนาเกือบตลอดทั้งวัน พอตกกลางคืนก็จะออกไปนั่งบำเพ็ญภาวนาตามป่าช้าอีก สิ่งที่ดาบสหนุ่มทำนี้ก็ยิ่งทำให้เหล่าดาบสพากันหมั่นไส้ และไม่พอใจ พวกเขาจึงรวมหัวกันคิดวางแผนการทำร้าย ในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อดาบสหนุ่มออกไปบำเพ็ญเพียรที่ป่าช้า โดยปล่อยให้ภรรยาอยู่ที่กระท่อมเพียงคนเดียว ดาบสคนหนึ่งที่คอยซุ่มดูอยู่ก็ดีใจ ที่เห็นหนทางจะจัดการกับภรรยาของดาบสหนุ่มได้ เขานั่งรอเวลาอยู่ในความมืด จากนั้นเขาก็เดินย่องเข้าไปในกระท่อมของดาบสหนุ่ม ดาบสคนนั้นยิ้มย่องอยู่ในใจ ว่าวันนี้เขาจะรวบรัดภรรยาของดาบสหนุ่มมาเป็นของตนให้จงได้ เขาย่องเข้าไปในกระท่อมอย่างเงียบเชียบ แต่เขาก็ต้องแปลกใจ เพราะในกระท่อมมีเพียงแสงตะเกียงส่องสว่างอยู่เท่านั้น แต่ไม่มีหญิงสาวภรรยาของดาบสหนุ่มอยู่เลย ดาบสชั่วช้ารู้สึกแปลกใจมาก เพราะคอยดักซุ่มเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา และมั่นใจได้ว่าภรรยาของดาบสหนุ่มต้องอยู่ในกระท่อมเป็นแน่ เขามั่นใจว่าเธอไม่ได้ออกไปไหนเลย ดาบสชั่วรู้สึกเซ็งและหัวเสียเป็นอย่างมากที่แผนการของเขาไม่สำเร็จ เขาเลยหันหลังจะเดินออกจากกระท่อม แต่ทันใดนั้น ก็มีหมาตัวใหญ่พุ่งกระโจนมาจากทิศทางไหนก็ไม่รู้ได้ หมาดำตัวใหญ่ทั้งกัดทั้งข่วนจนดาบสชั่วล้มลง เขาพยายามป้องกันตัวเองแต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ แต่สุดท้ายเขาก็สะบัดตัวหลุดออกจากกรงเล็บของหมาตัวนั้น และรีบวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต พอร่างอันโชกเลือดของดาบสชั่วลับหายไปแล้ว ร่างของหมาดำตัวใหญ่ก็กลับกลายเป็นหญิงสาวภรรยาของดาบสหนุ่ม หญิงสาวยืนหัวเราะขบขันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นร่างของเธอก็หายวับไป และร่างนั้นก็ไปปรากฏในป่าช้า ตรงที่พระมหาเทพในร่างดาบสหนุ่มกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ ดาบสหนุ่มลืมตาขึ้นช้าๆและพยักหน้าให้กับภรรยาปลอมๆของเขา ข้าทำเกินไปหรือไม่ ข้าไม่โทษเจ้าดอกเจ้าทำถูกต้องแล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรกันต่อไป ได้โปรดพระองค์ทรงแนะนำไว้ให้เป็นหน้าที่ของข้า เจ้ากลับไปก่อนเถิด ดาบสพวกนั้นไม่กล้ายุ่งกับเจ้าแล้ว ฝ่ายดาบสชั่วที่ถูกหมาดำกัดข่วน ได้ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนดาบสด้วยกัน เมื่อดาบสนิสัยไม่ดีทั้งหมดรับรู้เรื่องราว พวกเขาก็โกรธเคืองและคิดว่าคงจะเก็บดาบสหนุ่มไว้ไม่ได้แล้ว ดาบสคนหนึ่งที่มีวิชาแก่กล้า ได้ออกปากจะจัดการกับดาบสหนุ่มเอง เขาบอกว่าจะจัดการกับดาบสหนุ่มให้ตายภายในเร็ววัน แล้วค่อยมาจับฉลากภรรยาของดาบสหนุ่มว่าใครจะได้ไปครอบครอง เมื่อพูดคุยกันจบ เหล่าดาบสชั่วก็หัวเราะกันอย่างครื้นเครง หลังจากนั้น แผนการของพวกเขาก็เริ่มขึ้น โดยดาบสที่มีวิชาแก่กล้าได้ไปหาดาบสหนุ่มที่ป่าช้า และเมื่อไปถึง ก็เห็นดาบสหนุ่มกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่อย่างสงบนิ่ง และมีแสงสว่างเรืองรองรอบๆกายของดาบสหนุ่มด้วย ทำให้ดาบสคนนั้นรู้สึกอิจฉา ที่เห็นความมีสง่าราศีในตัวของดาบสหนุ่ม ยิ่งพอนึกถึงภรรยาของพวกตนที่พากันหลงไหลในตัวดาบสหนุ่ม ก็ยิ่งทำให้มีความขุ่นเคือง และความไม่พอใจก็ยิ่งเพิ่มเป็นทวีคูณ ดาบสคนนั้นได้กลับไปที่กระท่อมของเขา และได้ร่ายพระเวท ภายในป่าช้าก็ปรากฏเป็นเสือใหญ่โตตัวหนึ่ง เสือตัวนั้นดูน่ากลัว และมันก็วิ่งพุ่งเข้าหาดาบสหนุ่มที่นั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ แต่ดาบสหนุ่มที่ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆนั้น ได้สะบัดมือขวาเพียงเบาๆ เสือตัวนั้นก็ล้มลงชักดิ้นชักงอและขาดใจตายในทันที ดาบสหนุ่มที่มองดูเสือสิ้นลมอยู่นั้น ได้แต่ส่ายหัวอย่างระอาใจ พวกเจ้านี้ช่างหยาบช้าและชั่วร้ายจริงๆพระมหาเทพในร่างดาบสหนุ่มรู้สึกโกรธเคือง แต่ในที่สุดก็ดับอารมณ์โกรธนั้นได้ และให้อภัยดาบสชั่วทุกคน พระองค์นั่งเพ่งสมาธิและกำหนดลมหายใจ รวมทั้งกำหนดจิตให้อภัยต่อดาบสทั้งปวงด้วย พอรุ่งเช้า เมื่อดาบสทุกคนเห็นดาบสหนุ่มเดินกลับมาจากป่าช้า ทุกคนก็รู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถจัดการกับเขาได้ พวกดาบสนิสัยไม่ดีจึงรวมกลุ่มกันอีก และมอบหมายให้ดาบสคนเดิมทำพิธีเพื่อส่งความตายไปให้ถึงดาบสหนุ่มอีกครั้ง ในคืนนั้น เมื่อดาบสหนุ่มไปนั่งบำเพ็ญเพียรที่ป่าช้า ดาบสผู้เครียดแค้นและอิจฉาริษยา ก็ได้ร่ายมนต์ส่งงูพิษตัวใหญ่ไปจัดการกับเขา เมื่องูพิษเลื้อยไปใกล้จะถึงตัวของพระมหาเทพ มันก็หยุดกึกและชะงักงันไป แล้วดาบสหนุ่มก็ร่ายมนต์สยบงูพิษตัวนั้น เจ้าคิดจะทำอะไรข้าหรือ ข้าไม่กล้า ได้โปรดให้อภัยข้า จะให้ข้าทำสิ่งใดข้าก็ยอมพระองค์ทั้งสิ้น จากนั้นดาบสหนุ่มก็หลับตานั่งบำเพ็ญเพียรต่อ และงูพิษตัวนั้นก็เลือนหายเข้าไปในตัวของพระองค์ เมื่อเหล่านักบวชชั่วรับรู้ได้ ว่าอสรพิษร้ายที่ส่งไปสังหารดาบสหนุ่มนั้น ยอมสิโรราบแล้ว พวกเขาก็พากันแปลกใจ บางคนเริ่มรู้สึกได้ว่าดาบสหนุ่มคงจะไม่ใช่ดาบสธรรมดาอย่างแน่นอน แต่ดาบสชั่วร้ายก็ยังอยากจะลองของต่อ เขาจึงส่งปีศาจร้ายไปหาดาบสหนุ่มอีก และคิดว่าครั้งนี้ ดาบสหนุ่มจะต้องตายอย่างแน่นอน แต่พระมหาเทพที่อยู่ในร่างของดาบสหนุ่ม ก็จัดการกับปีศาจร้ายได้อย่างไม่ยากเย็น พระองค์ได้ร่ายรำโดยใช้ท่วงท่าที่น่าสะพรึงกลัว และทำให้ปีศาจตนนั้นไม่สามารถยืนหยัดฝืนอยู่ได้ มันร้องโหยหวนอย่างทุกข์ทรมาน ยิ่งดาบสหนุ่มร่ายรำด้วยความว่องไวมากขึ้น ปีศาจร้ายตัวนั้นก็ยิ่งทุรนทุราย และร่างกายของมันก็ถูกไฟลุกโหมและเผาผลาญมันจนกลายเป็นฝุ่นผง เมื่อเห็นว่าจัดการกับดาบสหนุ่มไม่ได้ เหล่าดาบสชั่วร้ายก็มาหาเรื่องพระองค์ และพยายามกลั่นแกล้งด้วยวิธีการต่างๆนานา รวมถึงแผนการร้ายมากมายที่พวกเขางัดมาใช้กับดาบสหนุ่ม แต่พวกเขาก็ทำไม่สำเร็จ ดาบสหนุ่มยังคงอาศัยอยู่ที่กระท่อมกับภรรยาของตน จนพวกดาบสที่หมดหนทางยื้อแย่งภรรยาของดาบสหนุ่ม และภรรยาของเหล่าดาบสที่ถูกปฏิเสธและไม่ได้รับการไยดีจากดาบสหนุ่ม ได้พากันรุมสาปแช่งพระมหาเทพในร่างของดาบสหนุ่มกับภรรยาปลอมๆพวกเขาสาปแช่งให้มีอันเป็นไป แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับทั้งสองคนเลย ทั้งคู่ยังอยู่สุขสบายและไม่ได้รุ่มร้อนใจเหมือนกับเหล่าดาบสกับภรรยา จนในที่สุดพวกเขาก็ถูกขับไล่ พวกเจ้าทั้งสองจงไปเสีย พวกข้าขอไล่พวกเจ้า ยายถึงได้ขับไล่กัน จงบอกความผิดของข้าได้หรือไม่ เหล่าดาบสชั่วได้แต่มองหน้ากัน เพราะไม่รู้จะใส่ความหรือบอกกล่าวถึงความผิดอะไรได้ พวกเขารับรู้ได้แค่ว่าดาบสหนุ่มนั้นไม่ธรรมดา และการมาอยู่กับพวกเขา ก็ยิ่งทำให้พวกเขายิ่งดูแย่ลง ดาบสหนุ่มบอกกับทุกคน ว่าเขานั้นจะอยู่ตรงไหนก็ได้ ไม่มีใครสามารถขับไล่เขาได้ และบอกให้เหล่าดาบสทั้งหมดเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตั้งอยู่ในความเป็นดาบสที่ดี ถ้าไม่สามารถทำได้ ก็ให้ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ธรรมดาที่ไม่แอบอ้างอะไร แต่พวกดาบสนั้นไม่ยอม ดาบสหนุ่มจึงสำแดงฤทธิเดช โดยร่างของดาบสหนุ่มได้กลายเป็นพระมหาเทพ ที่นั่งอยู่บนหลังเสือ ตัวที่ถูกส่งไปทำร้ายพระองค์ และมีอสรพิษตัวหนึ่งคล้องคลออยู่ ดาบสชั่วที่ส่งเสือและงูพิษไปทำร้ายนั้น ถึงกับเข่าอ่อนเมื่อเห็นหลังเสืออยู่ใต้ร่างของพระมหาเทพ แถมงูร้ายตัวนั้นก็กลับกลายเป็นงูที่เชื่องเมื่อพันพระศอของพระมหาเทพอยู่ ท่านคือ โอ้ ไม่ ได้โปรดให้อภัยพวกข้าด้วย พวกข้าผิดไปแล้ว ใหญ่พวกเจ้าถึงหวาดกลัวตัวตนของข้า ใหญ่ไม่หวั่นเกรงสิ่งผิดบาปที่ทำกัน พระมหาเทพได้ใช้ไฟล้างผลาญเหล่าดาบสชั่ว และภรรยาของพวกเขาทุกคน ไฟได้ลุกมอดไหม้ร่างของทุกคน และร่างของพวกเขาก็สลายกลายเป็นผุยผง เฉกเช่นเดียวกับปีศาจร้ายตนนั้น